84 ปีมีครั้ง มฤตยูทับเมืองสยอง7 ปี หมอช้างชี้ทุกราศีดวงเปลี่ยน แนะวิธีรอดจากดาวความตาย ดาวมฤตยูหรือดาวแห่งความตายทับดวงเมือง หมอช้างชี้ทับดวงเมือง 84 ปีมีครั้ง กินระยะเวลานานถึง7 ปี กลายเป็นสิ่งที่หลายคนจับตา และร่วมนับถอยหลังด้วยใจระทึก เมื่อดาวแห่งความตาย หรือดาวมฤตยู จะย้ายเข้าสู่ราศีเมษหรือราศีดวงเมือง ซึ่งคำทำนายนี้ หมอช้างได้ทำนายไว้ ตั้งแต่ปี 2559 โดยแอดมิน จะได้นำมาเผยแพร่เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับท่านผู้ฟัง เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต โหรชื่อดังหลายๆคนได้ออกมาเตือนกัน ว่าจะส่งผลกระทบกับผู้คน และดวงเมืองหนักหนาจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาหลายๆเหตุการณ์ เนื่องจากดาวมฤตยูเคลื่อนย้ายใหญ่ในตำแหน่งนี้ ตรงกับเมื่อ 84 ปีที่แล้ว ซึ่งตรงกับเหตุการณ์ประวัติศาสตร์เปลี่ยนแปลงการปกครอง เป็นระบบประชาธิปไตย ในปีพุทธศักราช 2475 โดยเรื่องนี้หมอช้างทศพรศรีตุลา หมอดูชื่อดัง เจ้าของฉายาหมอดูจอมเก็บสถิติเมืองไทย ได้พูดถึงดาวแห่งความตาย ยกย้ายไปราศีเมษ ในวันที่ 6 มีนาคม ดาวมฤตยูทางสากลเรียกว่า ดาวยูเรนัส เปลี่ยนราศีครั้งนี้ มุมโหราศาสตร์ไม่ใช่เรื่องแปลก ปกติดาวมฤตยูจะใช้เวลา 7 ปีในการเปลี่ยนราศี เนื่องจากมีระยะห่างจากโลกมาก แต่ความพิเศษอยู่ตรงที่การย้ายครั้งนี้ จะทำให้ดวงเมืองเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งนับจากวันที่ 6 มีนาคม ปี 2559 ซึ่งปัจจุบัน ก็ผ่านมาได้ถึง 5 ปีแล้ว สิ่งสำคัญที่สุด คือดาวแห่งความตาย ย้ายมาทับดวงเมืองคราวนี้ ทำให้คนกลัวกันมาก เพราะถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ 84 ปีที่แล้ว ซึ่งตรงกับการเปลี่ยนแปลงการปกครองของประเทศไทยนั่นเอง ฟังแล้วหลายคนกังวลใจ กลัวดาวดวงนี้กันมาก เนื่องจากชื่อน่ากลัว เพราะความเชื่อในแบบไทย ดาวมฤตยูเป็นตัวแทนของความตาย แต่ความเป็นจริง ในหลักโหราศาสตร์แบบสากล ดาวมฤตยูเป็นดาวแห่งสายลม เป็นดาวแห่งนวัตกรรม การเปลี่ยนแปลง การค้นพบสิ่งใหม่ๆ เมื่อถามถึงผลกระทบภาพใหญ่ทางปากท้องเศรษฐกิจการเมือง จะเกิดอะไรขึ้นจากนี้ หมอดูสุดฮอตย้ำว่า ช่วงดาวถีบ1 ปีจากนี้ไป จะได้รับผลกระทบ และจะดีขึ้นกลางปีหน้า ทั้งเศรษฐกิจการเมืองลงตัวมากๆ การเมืองจะ มีโอกาสความปรองดองที่ดีเกิดขึ้น หรือประชาธิปไตย จะเป็นรูปเป็นร่างชัดเจน เปรียบเสมือนของขวัญประเทศไทย เศรษฐกิจในเรื่องปากท้อง ภาคการผลิตหรือภาคเกษตรกรรม เป็นเสมือนพื้นฐานเศรษฐกิจใหม่ ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความก้าวหน้า และทั้งหมดนี้ ก็เป็นเพียงแต่คำทำนาย ของหมอดูท่านนี้ แต่ย้ำว่า ดาวมฤตยู มีวัฒนาการหลายรูปแบบ เรื่องดีเรื่องไม่ดี ก็มีวิวัฒนาการเหมือนกัน เช่นการกลายพันธุ์ของเชื้อโรคใหม่ๆ หรือวิวัฒนาการของภัยธรรมชาติ ที่อาจจะมีเกิดขึ้นในเวลาเดียวกัน สิ่งที่เราเป็นห่วงมาก โดยเฉพาะภัยจากธาตุไฟ จะมีไฟไหม้เยอะ เป็นปีที่มีภูเขาไฟระเบิด เป็นปีที่มีปัญหากับพวกโรงไฟฟ้า เพราะว่าดาวมฤตยูเข้ากับราศีเมษธาตุไฟ ตัวมฤตยูเป็นธาตุลม เมื่อเจอลมกับไฟ มันยิ่งทำให้ไฟแรง ไฟไหม้ใหญ่ใจกลางเมือง ก็เป็นคำทำนายที่ต้องระวัง และในวันนี้ ปี 2565 ล่าสุด โหรฟองสนาน ก็ได้เปิดดวง ถึง 7 ปีมฤตยูผู้อาเพศ เดินในราศีพฤษภกับเมืองรัตนโกสินทร์ ซึ่งกล่าวในทำนองเดียวกัน กับหมอช้าง เจ้าของฉายาหมอดู จอมเก็บสถิติเมืองไทย ซึ่งโหรฟองสนานนั้น ได้เปิดดวงถึง 7 ปีมฤตยูผู้อาเพศ ในเดือนพฤษภาคม โดยมีเนื้อหาดังนี้ สงครามการค้า สงครามเศรษฐกิจ บางจุดอาจกลายเป็นรบกันจริงด้วยกำลัง หรือรบกันด้วยกำลังแล้ว ตามด้วยตอบโต้กันด้วยเศรษฐกิจ ในบรรดาเรื่องดีร้ายที่จะเกิดในโลกและเมืองรัตนโกสินทร์ ยังมีอิทธิพลจากดาวอื่นอีกหลายดวง ระยะนี้มฤตยูจรเดินอยู่ในราศีพฤษภซึ่งเป็นดินแดนเรื่องเศรษฐกิจและการทำมาหาได้ของโลกและเมืองรัตนโกสินทร์ จะเกิดเหตุสำคัญสำคัญเป็นระยะระยะดังนี้ ข้อที่ 1 โลกมีโอกาสเกิดสงครามการค้า หรือสงครามเศรษฐกิจที่รุนแรงมาก และบางจังหวะบางจุดอาจกลายเป็นรบกันจริงด้วยกำลัง หรือรบกันด้วยกำลัง แล้วตามด้วยตอบโต้กันด้วยเศรษฐกิจ เหตุการณ์ในอดีตที่เคยเกิดคือสงครามฝิ่นที่จีนเคยพลาดท่าเปิดประเทศรับฝิ่น และตบท้าย ด้วยให้เช่าเกาะฮ่องกง 99 ปี ปรากฏการณ์รอบร่างนี้เริ่มซ้ำรอยเดิม ที่จีน โดยเพราะเศรษฐกิจกำลังโดดเด่น ไต่ขึ้นอันดับนำของโลกที่แน่นอนย่อมจะถูกสกัดกั้นทุกทาง เขาลางสำคัญของการเปิดหน้าทำสงครามเศรษฐกิจ ก็คือความพยายามสกัดกั้น อิทธิพลเส้นทางสายไหม ศตวรรษที่ 21 ของจีน ดังปรากฏการณ์ประชุมกลุ่มประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำของโลกหรือ G7 ที่เมืองคอนวอลประเทศอังกฤษ ที่ประธานาธิบดีโจไบเดน ของสหรัฐอเมริกา ประกาศ อเมริกากลับมาแล้ว เป็นผู้นำปลุกพลังท้าทายอำนาจเศรษฐกิจของจีนที่กำลังแผ่ขยายไปทั่วโลกบวกรัสเซีย ตามด้วยขณะที่สถานการณ์โควิด -19 ของโลกนั้นกำลังพัฒนาไป ในทางที่ คือเหตุการณ์ใหญ่ เมื่อ 24 กุมภาพันธ์ 2565 กองทัพรัสเซียบุกยูเครนนำมาซึ่งการตอบโต้ใหญ่ ก่อสงครามเศรษฐกิจไปพร้อมกับการสนับสนุนให้ใช้อาวุธจริง โลกเดือดร้อนโกลาหล ด้วยราคาพลังงานที่ยังไม่รู้ว่า จะพัฒนาไปสู่รูปแบบใด รุนแรงแค่ไหน จึงระยะ 7 ปีที่มฤตยูจร จะสะสมพลังของสงครามทางเศรษฐกิจ เมื่อได้ที่แล้วก็จะระเบิดสะสมพลังระเบิดเป็นระยะระยะ ไม่ว่าฝ่ายใดจะชนะหรือแพ้ หรือไม่แพ้ไม่ชนะ แต่คาดผลว่า เมื่อกรกฎาคมปี 2572 มฤตยูจรจากพฤษภ เรายืนอยู่บนโลกเรา เราจะถามตัวเองว่า เศรษฐกิจของโลกมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร และภูมิทัศน์เศรษฐกิจโลกจะเปลี่ยนแปลงไป มากมายชนิดชวนตาค้าง เหตุการณ์ข้อที่2ท่ามกลางสงครามเศรษฐกิจโลกที่รุนแรง ประเทศไทยจะเนื้อหอมสุดๆทุกประเทศตั้งเป้ามาเป็นพวก เอาประโยชน์ด้านเศรษฐกิจ และหากวางตัวไม่ดีก็อาจจะถูกดึงเข้าสู่สงครามเศรษฐกิจที่ร้อนแรงได้การเอาตัวรอดของไทยต้องอิงการเจรจาหรือการทูตที่ฉลาดแพรวๆล้ำเลิศ ยึดผลประโยชน์สูงโดยรวมเป็นหลัก แสวงหาตลาดใหม่ขอบฟ้าใหม่เพื่อนใหม่ๆ อ้างอิงปุ่มโหในอดีตเมื่อมฤตยูจร ระหว่างปลายมิถุนายน 2399 ประมาณมกราคม 2406 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ที่ทรงเป็นพระบิดาของโหรไทยยุคใหม่ด้วย ได้ทรงเริ่มนำการเปิดประเทศจากระดับท้องถิ่น ภูมิภาคไปสู่ความเป็นสากลมโหฬารเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เพื่อพยายามตามให้ทันประเทศตะวันตกที่กำลังล่าเมืองขึ้นหาผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ เช่นจากปุ่มโหรบันทึกไว้ พอให้เห็นภาพคือ รอบแรก ลีลาการทูตเพื่อให้ทันโลกและชาติตะวันตกเริ่มจากวันที่ 24 กรกฎาคม ปี 2400 พระยามนตรีสุริยวงศ์เป็นหัวหน้าราชทูตอัญเชิญพระราชสารเครื่องราชบรรณาการ ไปถวายสมเด็จพระราชินีวิกตอเรียของอังกฤษและหม่อมราโชไทย ล่ามของคณะได้เขียนบันทึกการเดินทางต่อมาเป็นบทประพันธ์นิราศลอนดอน หลังจากนั้น ในระยะ 7 ปีที่มฤตยู เดินอยู่ในราศีพฤษภ สยามก็มีการเจริญสัมพันธ์ไมตรีกับอีกหลายประเทศชนิดที่หัวกระไดไม่แห้งทั้งมาดีมาร้าย จงเอาผลประโยชน์เมืองขึ้น กล่าวนี้ที่มฤตยูจรเพียงแค่ตั้งเขาใกล้จะเข้าไปเดินในราศีพฤษภเท่านั้น ก็สร้างความตื่นตะลึงไม่คาดฝัน โดยเมื่อ 25-26 มกราคม ปี 2565 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาโผล่ไปเยี่ยมราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย อย่างเป็นทางการ ตามคำทรงเชิญของเจ้าชายมูฮัมหมัด บินซัลมานบินฮับ ดุลอาซีส อัลซาอูด มกุฎราชกุมารของซาอุดิอาระเบียเป็นครั้งแรกในรอบ 32 ปี เพื่อส่งเสริมและกระชับความสัมพันธ์สองฝ่ายระหว่างกัน ข้อที่ 3 เมืองปฏิวัติทางเศรษฐกิจ การทำมาหาได้สู่ความล้ำยุคทั้งเอกชน ประชาชน ภาครัฐ เช่นมีการต่อยอดพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษใหม่ๆ เรื่องคลองไทย หรือไม่ก็โครงการสะพานเศรษฐกิจบนบก เชื่อมต่อชายฝั่งอ่าวไทย และชายฝั่งอันดามัน หรือแลนบริดจ์ที่ภาคใต้ จะโดดเด่นขึ้นมาในระยะ 7 ปีนี้ ในอดีตขณะที่มฤตยูจรรอบแรก ในสมัยรัชกาลที่ 4 เมื่อกรกฎาคม 1401 อังกฤษขอเสนอโครงการขุดคอคอด กระ แต่หาผู้ลงทุนไม่ได้จึงล้มไป ข้อที่ 4 ธนาคารแห่งประเทศไทย เงินบาทรูปแบบเงินตรา ค่าเงินเป็นเป้าหมายหลักของการปฏิวัติใจ แต่จะถึงสังคมไร้เงินสดหรือไม่ ก็ต้องรอดูลีลาของความเป็นไป ปุ่มโหนตัวอย่างในอดีตที่เคยเกิดขึ้น ประกาศใช้เงินเหรียญกระแปะอัด โซลสะ แทนเบี้ยหอยในสมัยรัชกาลที่ 4 รอบนี้แววว่า ธนาคารแห่งประเทศไทยจะออกโทเค็นเช่นเดียวกับสถาบันการเงินที่ต้องปรับตัวสู้เศรษฐกิจล้ำสมัย ข้อที่ 5 ผลกระทบ ชิ่งของมฤตยูจร ต่อเป้าหมายอื่นของมฤตยูจรประกอบด้วย การปฏิวัติใจระบบภาษีเพื่อหารายได้เข้ารัฐ ปูมโหนที่เกิดในอดีตคือ การผูกปี้ข้อมือจีนขึ้นทะเบียนคนต่างด้าวในสมัยรัชกาลที่ 4 ตลาดหุ้นจะปรับฐานครั้งใหญ่ตามเศรษฐกิจไปโดยปริยาย ปฏิวัติใหญ่ระบบสาธารณสุขสุขภาพประกันสังคมประกันภัย และผลก็คือน่าจะไปพัฒนาไปสู่ฮับด้านสุขภาพ และคาดเรื่องความตายอาจจะถูกหยิบยกมาถกกันอย่างโดดเด่น แต่จะเต็มไปด้วยความขัดแย้ง หลวงแห่งที่สองจะเป็นรูปร่างในระยะ 7 ปีนี้ หรือไม่อาจจะมีการตั้งจังหวัดใหม่ ปุ่มโหนในอดีตขณะมฤตยูจรครั้งที่สองหลังลงเสาหลักเมือง คือสมัยรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม เคยพยายามย้ายเมืองหลวงไปเพชรบูรณ์ แม้คราวนั้นจะไม่ประสบความสำเร็จ แต่สำหรับรอบนี้ น่าจะมีเรื่องเมืองหลวงที่สองโดดเด่นขึ้น มีการปฏิวัติใจระบบทหารตำรวจ หรือฝ่ายใช้กำลังในเมือง ปฏิวัติบันเทิงรูปแบบใหม่ ดารารุ่นใหม่ หรือต่อยอดจากรุ่น หรือของเก่ามากมาย การสมรสแบบใหม่ล้ำสมัย นอกเหนือจากแต่งงานชายหญิง จะมีบางช่วงที่ไทยจะมีบทบาทช่วยประเทศเพื่อนบ้าน หรือช่วยเหลือเพื่อนร่วมโลก อย่างกองกำลังรักษาสันติภาพของสหประชาชาติเป็นต้น อันว่ามฤตยูนี้จะไม่ชอบของเก่าล้าสมัย วิธีการรับมือ หากใครหน่วยงานใดเกิดลางว่า สถานะปัจจุบันไม่ใช่แล้วในเรื่องเศรษฐกิจ หรือทำมาหากินได้ของชาติ เช่นการมีอำนาจเหนือตลาด ผูกขาด หรือกึ่งผูกขาดบางกิจการที่ทำมานาน สร้างความไม่พอใจของคนในสังคม สะสม พลังการระเบิด ก็ต้องชิงเปลี่ยนแปลง เพราะหากไม่เปลี่ยนก็จะถูกเปลี่ยน ถ้าฝืนได้ก็จะถูกทิ้งไว้ข้างหลังอย่างเจ็บปวด หรือหลังเปลี่ยนภูมิทัศน์ทางเศรษฐกิจไปเลย โดยขอให้ใช้มฤตยูนำทาง เพื่อนำประเทศเข้าสู่ยุคใหม่ ของเศรษฐกิจชาติโดยรวม ไม่ใช่ผลประโยชน์ส่วนตัว หรือองค์กรใดมากเกินไป ก็ได้แต่หวังว่าพื้นดวงชะตาเดิมของเมือง รัตนโกสินทร์ มฤตยูมาจากดินแดนของโชคลาภ ความสำเร็จ เพื่อนหรือมิตรของเมือง อีกทั้งในพื้นดวงเดิม ยังตั้งอยู่ในจุดที่ให้คุณเข้มแข็ง เมื่อกรกฎาคม 2572 เรายืนอยู่ข้างกำแพงพระนคร ก็จะถามตัวเองว่า เศรษฐกิจ ฐานะของเมือง รวมทั้งเรื่องราวอื่นๆที่คาดไว้ว่า มาถึงจุดนี้ได้อย่างไร และช่วยกันหวังว่าสุดท้าย ผลจะดีมากกว่าร้าย ฟองสนานจามอนจันทร์ 6 พฤษภาคม 2565